สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้กลับมาพบกับแอดมินปางกับห้องหวยเด็ดไร้สาระนะคะ วันนี้มีแนวทางหวยฝันมาเล่าให้ฟังเนาะ วันนี้วันที่ 29 ตุลาคม 2563 ก็ก่อนจะไปเล่าฝันขออนุญาตเจ้าของความฝันทุกท่านนะคะ ปังขอเป็นสะพานบุญในการบอกเล่าเรื่องราวนะคะ แบ่งโชคแบ่งลาภหวังว่าเจ้าของความฝันทุกท่านจะไม่หวงตัวเลขเนอะในการเอามาแบ่งปันในครั้งนี้นะคะ เริ่มจากฝันแรกนะคะ ผู้หญิงฝันวันที่ 29 ตุลาคม วันนี้ขึ้น 13 ค่ำเนาะ ฝันว่ามีคนเขียนเลขใส่กระดาษสีขาว ตัวเลขใหญ่มากตัวสีแดงชัดแจ๋วเลย เขาบอกว่าฝันตอนเที่ยงคืน เลข 024 แล้วก็มีน้องผู้ชายเขาก็บอกว่าเขาฝันเหมือนกันเลย ฝันเหมือนกันทุกอย่างแต่ผิดแค่ตัวเลขนะคะ เขาฝันว่ามีคนมาเขียนเลขใส่กระดาษให้ตัวสีแดงเลข 032 เลขมันก็เหมือนกันที่ 02 นะ แล้วก็ต่อมา ผู้หญิงฝันวันที่ 29 ตุลาคมนะคะ เขาฝันเห็นเลขลอยมาเป็นตัวสีแดง เป็นแบบนี้นะ เนี่ยที่เขาเห็นในฝันนะคะ เขาจำได้ว่าลอยแบบนี้เลย มันก็จะไปชนกันที่ 32 นะคะ ปังก็ฝันนะ ปังฝัน 623 นะ ปังเล่าไปเมื่อคลิปก่อนๆนะคะ แล้วก็ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่ 29 วันพฤหัสที่ 29 ฝันว่าไปต่อคิวลงชื่อ พอถึงคิวตัวเองอ่ะ ได้ใช้ปากกาแดงเขียนเลข 031 แล้วก็เซ็นชื่อตามหลัง 30 ก็จะไปเหมือนคนนี้ แล้วก็ฝันต่อมา ผู้หญิงฝันวันพฤหัสบดีที่ 29 ฝันว่าพาแม่ไปขุดปูหน้าบ้านย่า ขุดออกมาแทนที่จะได้ปูดันได้เลข 23 พอขุดอีกหลุมหนึ่งก็ได้เลข 28 แม่ก็บ่นว่าทำไมขุดได้แต่เลข แทนที่จะได้ปู ก็ขุดอย่างนั้นน่ะไม่ได้ปูสักทีนะคะ วันนี้ก็มีฝัน คลิปนี้นะ มีแค่5ฝันแค่นั้น ก็ไม่อยากเล่าฝันเยอะแล้ว ก็เลยกะว่าไม่เอาละ เบื่อ บางทีก็นั่งหัวเราะตัวเองอะ ทำไปได้ยังไง <laughs> ขำตัวเอง บางทีแบบทำอยู่ยังขำตัวเองอะ ก็ในคลิปนี้นะ ตัวเลขที่ปังเห็น ปังไม่ได้ว่าเลือกฝันมานะ คือปังจังหวะมันได้เลขมาแบบนี้เอง ที่จะเหมือนกันนะ จะเป็น 02 02 32 30 อันนี้ 32 จะชนกันที่ 02 32 30 แล้วก็ 23 4 ตัวนี้นะคะ แต่เลขที่ปังชอบคือเลข 32 เพราะว่าปังฝันเองนะ แต่เวลาปังฝันเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ มันจะคาดแต้มหนึ่ง แต่ปังไม่รู้ว่าตัวไหน เพราะปังฝัน 6 2 3 บางทีก็เป็นตัวหน้า บางทีก็เป็นตัวหลัง ไม่เพิ่มแต้มก็ต้องลดแต้ม 1 แต้มนะ ก็ 2 3 2 4 แต่ว่างวดนี้มีคนฝันแม่น มีหลายตัวเลขไม่ตรงกัน ก็ฝันยังมีฝันอีกเยอะนะที่ปังยังไม่ได้ทำ อันนี้ปังเลือกฝันแบบว่า คือปังชอบเน้นๆ ปังกล่าวว่าเนี่ยฝันดีฝันตัวเลขสีแดงด้วย แล้วก็เป็นฝันที่ว่ามีใจฟาร์มนิดนึงเนี่ย ปังก็เลยเอามาเล่าให้ฟัง ถ้าใครชอบคลิปของปังก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ วันนี้พอคลิปนี้พอแค่นี้นะคะ ขอบคุณที่รับชมสวัสดีค่ะ